คุณแดง เช้าวันพฤหัสบดีที่เก้า ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เส้นทางบุญของฉัน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เอาบุญมาฝากนะคะ บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง เช้านี้ก็ ต้องอนุโมทนาสาธุกับน้องอ้อยนะคะ
โอ้โห
ที่ เอ่อสั่ง อาหารที่ทำด้วยปลาแซลมอน เราก็เลือกเอาสะเดาน้ำปลาหวานตาม ตามเขาเรียกว่า ฤดูกาลหน้าหนาวต้อง ต้องมีสะเดา ถวายพระทั้งหมดสี่รูป ก็มีวัดบ้านค่ายสอง
มาค่าสอง
หลวงตาฝนหนึ่งแล้วก็
หลวงตาฝนหนึ่ง และท่านพระครู
ท่านพระครูสุทัศน์ธรรมาภิรมย์ อนุโมทนาบุญนะคะ ตามที่ได้เขียน แต่เช้าว่าทำกับข้าวเสร็จเรียบร้อยก็ส่งรูปถ่ายไปให้ เพื่อที่เขาจะได้อนุโมทนาสาธุ ความสุขของป้าตา ที่ได้ทำนะคะ มีความสุขมากเลย แล้วก็ไม่เคยคิดเลยนะคะว่าจะสามารถ เอ่อ รวบรวมกัลยาณมิตรที่เป็นผู้ที่ขับเคลื่อนบุญกุศลที่ป้าตาตั้งใจทำ ลำพังตัวป้าตาเองอ่ะ คงใส่บาตรทุกวันอ่ะ คงจะไม่มีกำลังพอในยุคเศรษฐกิจแบบนี้ คุณลุงก็ไม่ได้ทำงาน แล้วก็มีน้องอิ่มคนเดียวที่ทำงาน ถึงคุณลุงจะมีเงิน เกษียณก็จริงนะคะ แต่ค่าใช้จ่ายภายในบ้านมันก็ เขาเรียกว่าอะไรนะคะ ข้าราชการบำนาญ ไม่ได้มีเงินถุงเงินถัง เมื่อก่อนเราทำเกษตรกรนะคะ เขาก็ไม่ให้ เพราะเขาบอกว่าเป็นข้าราชการ ทำเกษตรไม่ได้ เราก็เลยไม่เคยได้เงินปันผล ได้เงินช่วยจากรัฐบาลเลย สมัยก่อนยังได้นะคะ แต่พอตอนยุคโควิดนี่อะไรของมันก็ไม่รู้ ต้องพูดว่ามันเลยแหละ ป้าตาบอกคุณลุงแดงว่าถ้าป้าตา ไม่เปลี่ยนสรรพนามใครเนี่ยแปลว่าป้าตาอารมณ์ดี แต่ถ้าป้าตาเปลี่ยนเป็นมึงกูมันเนี่ยแปลว่า อารมณ์ไม่ดี เนี่ยรู้กันเลย วันนี้นะคะ นอกจาก ก็ไปซื้อปลาดุก ปลาดุกย่าง แพงมากเลยอ่ะ เนี่ย
ตัวเท่าไหร่
ตัวห้าสิบ สี่สิบห้า
โอ้
ห้าสิบ แล้วก็แสงบุญเขาอยากทานแหนม อ้อ ใครเคยทานนี่มั่งไหม
เขาเรียก
ข้าวจี่ ป้าตาชอบข้าวจี่มากที่สุดเลย สมัยก่อนนั้น จำได้ไหมคะ ทานไหมคะ สมัยก่อนนั้นเราเคย
ข้าวจี่
เราเคย เอ่อ ไปซื้อข้าวจี่ตรง ตรงตลาดเกาะกอยอ่ะ จะมีคุณยายแก่ๆอยู่คนหนึ่ง แกอยู่อุบล แกกลับบ้านแล้ว
แต่ข้าวจี่อร่อยนะน่ะ
แกทำข้าวจี่อร่อยมากเลย แล้วสมัยก่อนนะ เอาไปวัด วัด วัดป่าภูมาศ สมัยตอนที่มีพระเยอะๆอ่ะ
อืม
พระท่านชอบฉันมากเลยอ่ะ ข้าวจี่ของคุณยายนี่แบบ หอมไปหมดเลยเดี๋ยวนี้เขาก็ทำใหญ่ขึ้น แต่รู้ไหมอันเท่าไหร่อันละสิบบาท
ก็
ข้าวจี่อันละสิบบาท
ก็จีที่มาขายเงี้ยก็จีทรงเครื่องแล้ว
เขาก็คลุกๆหอมดีค่ะชอบ
เออ เออ
แล้วก็ทานกับแหนมทานกับอะไรวันนี้น้องอิ่มก็ออกหน่วย ออกหน่วยออกหน่วยทั้งทั้งเดือน พรุ่งนี้วันหยุดก็ออกหน่วยแล้วก็พรุ่งนี้เราไปร่วมไปร่วมบวชบวชพระกันนะคะเอ่อ
บวชพระ
บวชเณรให้เป็นพระก็ท่านไม่มีญาติคือ การจะบวช มันก็ต้องมีญาติญาตินะซื้อสบงอะไรซื้อ เครื่องเครื่องอันนี้ก็ท่านพระครูก็เลย เชิญชวน เขาเรียกว่า ชุมชนในวัดหนองคอกหมูมาร่วมกันเป็นเจ้าภาพบวชพระป้าตาก็บอกบุญกับเพื่อนๆสนิทมิตรสหายกัลยาณมิตรทั้งหลาย ว่าเราไปช่วยกันบวชพระนะ เพื่อที่จะเป็นสาวกของพระผู้มีพระพุทธพระภาคเจ้าได้ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาดีไหมคะแล้วก็และไม่ต้องกลัวเลยนะคะป้าตาไม่ได้ทำบุญมากมายก่ายกองก็ทำบุญหลักร้อยทุกคนก็ทำบุญหลักร้อยมีคนเดียวที่ทำบุญหลักพันนั่นคือ พี่เจ๋ว
อ๋อเป็นจ้า
ป้าแจ๋วพี่สาวของคุณลุงแดง ก็บอกว่าร่วมบวชพระด้วยหนึ่งพันบาทแล้วก็ช่วยช่วยช่วยกัน เมื่อก่อนเคยเมื่อก่อนน่ะ ไม่กล้าที่จะบอกบุญใครแล้วก็ไม่ชวนใครในการทำบุญ
โอ้เขาว่าแบ่ง
กลัวเขามาแบ่ง ห่วงมากเลยเมื่อก่อนห่วงบุญมากเลย
อืม
<coughs> แล้วก็เนี่ยมันก็เลยเป็นอะไรแบบ ที่ที่เราที่ อ่ะตกลงคุณลุงว่าไงคะเพื่อน
ไม่ไม่
ถามว่าทำบุญที่วัดวัดไหน
ทำที่วัด
ยังเงียบกันอยู่สงสัยจะเลือกไม่ได้
แถวแถววัดบ้านแรงอ่ะแถวแถวบ้านแรงเออ
คือ ไม่บอกว่าเพื่อนถามว่าแล้วจะทำบุญวัดไหนไม่บอกวัดไม่บอกวัดนี่เดี๋ยวฉันทำบุญตามใจฉันนะ เออฉันเลือกวัดที่ใกล้บ้านนะ
สงสัย สงสัยจะเป็น
เงียบ
สงสัยเป็นวัดแถวบ้านแรงอ่ะ
คือเงียบเงียบนี่หมายถึงอะไรเออตัดสินใจไม่ได้ก็ให้มาเลือกสิจะเอาวัดอะไรหรือจะเอาไปเอาวัดสุทัศน์ที่กรุงเทพ ดีไหม หรือวัดสร้อยทอง
อืม
ก็ยังเหลือ มหาสมปองอยู่อีกรูปหนึ่ง คือถ้าเลือกไม่ได้อยากจะเลือกให้แล้วก็เนี่ยความสุขของเราบนเมื่อเช้าตื่นขึ้นมาตอนประมาณตีตีสามกว่าเพราะตั้งนาฬิกาไว้ว่าตีวันนี้ตั้งนาฬิกาไว้ว่าตีสามสี่สิบห้านาทีก็ได้นั่งสมาธิยาวหน่อยเพราะว่า ตั้งใจที่จะนั่งสมาธิเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทุกผู้ทุกนาม บูชาพระพุทธเจ้าบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก่อนแล้วก็บูชาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เจ้าที่เจ้าทางแล้วก็เทวาอารักษ์ที่ปกปักรักษาเราธาตุสี่ขันธ์ห้าของเราด้วยแล้วก็ เพื่อที่จะส่งบุญส่งกุศลไปให้เจ้าของวันเกิดที่เขามีส่วนร่วมให้กัลยาณมิตรทุกท่านที่มีส่วนร่วมเอ่อเหมือนอย่าง น้องนวรัตน์ โอนตังมาสี่ร้อยแล้วก็บอกว่าบวชพระหนึ่งร้อยที่เหลืออีกสามร้อยให้ป้าตา ไว้สำหรับทำบุญ ที่ป้าตาจะทำบุญ ร่วมกับป้าตาไปด้วยก็เนี่ยอนุโมทนาบุญเนี่ย บางครั้งการบอกบุญของเราไปอ่ะเรารู้ว่าทุกท่านน่ะกว่าจะได้เงินมาน่ะมันเป็นการที่แบบ เหนื่อย โดยเฉพาะ ช่วงนี้นะเศรษฐกิจแบบนี้วิกฤตแบบนี้
อืม
เหนื่อยจริงๆค่ะทุกท่านที่ค้าขายขายของ
ร้านปิดเป็นแถว
บอกทุกคนเลยว่าเหนื่อยสุดๆบางวันเนี่ยนั่งได้แต่มองถนน เออ เรานึกถึงตอนเราเลยนะตอนที่เราขายของนะ เราต้องนึกเลยว่าวันนี้เราจะขายของได้ไหม ก็เหมือนที่ป้าตาขายของก็ไม่เคยคิดไม่เคยคิดค่าตัวของตัวเอง ไม่เคยคิดค่าแรงของตัวเอง พอเวลามันมีจุดพีค ของชีวิตขึ้นมามันก็จะเกิดความ มันจะเขาเรียกว่ามันจะคิด คิดแล้วไม่ได้คิดดีนะฮะมันจะคิดลบคิดว่าทำไมทำไมทำไมเดี๋ยวนี้มันก็รู้ว่าเพียงว่ามันเป็น มันเป็นอะไรที่ ทุกคนบอกว่าเป็นวิบากกรรม ของประเทศ ที่ต้องต้องชดใช้ เพราะว่ามันไม่ใช่แค่ประเทศมันเป็นมันเป็นวิบากกรรมของชาวโลกเนาะ แล้วเนี่ยนะมาอีกแล้วนะคะ อะไรโอไมครอนเนี่ยโอไมครอนนี่เป็นอะไรที่แบบ เขาว่ามัน มันติดได้อะผู้ที่ฉีดวัคซีนก็ ติด แล้วก็ไม่ต้องรักเขาเรียกว่าอะไรนะไม่ต้องรักษานาน
ใช่
ก็ไม่ค่อยแต่มันก็คือมันก็คือโรคปอดอะตอนนี้เขาก็แทงว่าเป็นโรคปอดไปแล้วใครที่เป็นโควิดเขาไม่แทงว่าเป็นโควิดนะคะ
อืม โรคปอด
เขาเรียกว่าโรคปอดเพราะถ้าเป็นโควิดปุ๊บสถิติมันก็จะไม่จะไม่ลด พอบอกว่าโรคปอด มันก็จะเป็นเออเราก็ยินดีกับเขาด้วยคุณอย่าคิดนะคะว่าความลับที่คุณปิดอยู่เนี่ยความลับที่คุณปิดอยู่เนี่ย มันจะไม่เปิด อย่าอยู่บนความเสแสร้งอย่าอยู่อย่าแกล้ง คน คิดว่าปิดบังแล้วจะไม่รู้สักวันต้องรู้สิ่งใดอ่ะ มันไม่ดีหรอกค่ะทำอะไรมันต้องทำจากใจใช่ไหม ไม่มีอะไรก็บอกเขาบอกเราได้เราก็ได้ช่วยกันป้องกัน ไม่ใช่ว่าแหม เหมือนว่าคนเราป้าตาคิดนี้แต่งหน้าแต่งตาให้ดูดี สวมเอ่อใส่สูทผูกไทแต่นุ่งกางเกงในตูดขาดเนี่ยเนี่ยลักษณะลักษณะเนี่ยบอกเลยเนี่ยลักษณะเนี่ยเอาละค่ะสำหรับวันนี้เดี๋ยววันนี้ป้าตาจะไปเอายาจีน มีคนบอกว่าทานยาจีนนี่มากๆไม่ดีนะอย่าเป็นโรคไตเขาบอกถ้ามันเป็นไตมันไม่ต้องกินยาจีนหรอกมันกินอาหารต่างๆนี่ก็เป็นไต เนี่ยนะคะเดี๋ยววันนี้จะไปส่งผงซักฟอกเพียวให้นิซะด้วยขอบคุณนิซะมากเลยนิซะสั่งสองกล่องสินค้าของเรานะคะ ใช้ดีเราถึงบอกต่อถ้าของไม่ดีเราจะไม่ใช้นี่คือนิสัยของป้าตานะคะเส้นทางบุญของฉัน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอย่าลืมทานอาหารเช้านะคะ
วันนี้ทานสะเดา
ยะถา วาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินัง เปตานัง อุปกาปฏิตัง ตุมหังคิปเมวะสีตุ สัพเพปุริสสังกปา จันโทปนรโส อิยะถา สัพพีติโยวิวัต ยันตุสัพ พะโรโคยนัน สัตุมาเตภวัต วันตรายโยสุขีติกายุโกภวะภิวาทนาสีริส นิจังวุฒาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏ ตันอายุวันโนสุขัง พระรัง